เอาละครับผม สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับ มาเจอกันครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินอนันต์นะครับผม ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องเข้าราวกันนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันนิดนึงนะครับ โอเค เรามาดูกันนิดนึงนะครับผมคุณอัครรัตน์ถามมานะครับผมถึงเรื่องเกี่ยวกับ ปล่อยกู้นะครับผมหรือวิธีการในการเข้าถึงนะครับผมแหล่งเงินนะครับ ซึ่งจริงแล้วผมไม่ค่อยพูดถึงในส่วนนี้ เพราะว่าเอาจริงผมไม่ค่อยอยากจะ ทำในส่วนนี้สักเท่าไหร่นะครับผมไม่ใช่ว่า มัน บางครั้งเนี่ย การที่จะ เรียกว่าไงดีนะ มุมมองทางความคิดในการปล่อยกู้กับ รับออกมานะครับผมอาจจะไม่ได้ดีสำหรับทุกคนนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมซึ่งสำหรับมือใหม่นะครับผมจริงๆแล้วมีวิธีการใช้หลากหลายตัวนะอย่างตัว Venus ก็ใช้ได้นะครับผมซึ่ง ก็ถือว่าดีนะเพราะว่า Venus เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ เรียบง่ายนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละอันนะครับผมส่วน Venus นะครับผมก็จะเป็นส่วนของอ่าระมัดระวังเรื่อง wormhole นิดนึงนะครับผม Connect ปกติทั่วไปนะครับผมใช้ MetaMask Ledger เลยก็ได้แล้วแต่คุณนะครับผมอันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตใช้ตัว MetaMask ของผมนะครับผม ใช้เป็น Binance Smart Chain นะครับผม ทั่วไปนะจริงๆแล้วใช้ได้หลายใช้ได้หลายฟังก์ชันนะครับผมในการที่จะเข้าถึงมันนะครับผมวิธีการในการเข้าถึงเนี่ยหลากหลายส่วนนะครับผมที่คุณสามารถที่จะล็อกโทเค็นได้นะครับผมอ่า เขียน proposal ได้นะครับผมซึ่งถ้าคุณมีเหรียญนะครับผมของเขาคุณก็สามารถมาโหวตตรงนี้ได้นะครับซึ่งผมไม่มีเหรียญต้องขออภัยด้วยนะฮะ ไม่ได้ใช้บ่อยนะต้องบอกก่อนนะครับผมในการใช้งานของผมแทบจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับผม ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เรามาดูนะครับผมในภาพรวมนะครับผมของการที่จะ มีการปล่อยนะครับผมกู้ยืมนะครับผมแล้วก็การปล่อยต่อปีนะประมาณประมาณนี้นะครับผมซึ่งถามว่าคุ้มค่าไหมก็ไม่ได้แย่นะฮะขนาดนั้นนะครับ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงเหรียญนะครับผมหรือการที่จะมาเคลมเหรียญนะแล้วก็มาดูได้นะการ stake นะครับผมใช้ตัวเหรียญไหนนะครับในการที่จะได้รับกลับมานะครับผมเราก็ดูตรงส่วนนี้ได้นะหรือก็มา convert ได้นะครับผมในส่วนของเหรียญนะครับผมที่เราได้รับมานะครับผมมา convert มาเป็นเหรียญตัว วี อาร์ ที เป็น convert เป็น เอ็กซ์ วี เอส นะครับผมได้นะครับผมเช่นกันนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างล่ะในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้เลยแล้วเราจะไอ้นี่ได้ยังไงนะครับผม ในส่วนของ Supply Market นะครับผม Borrow นะครับผมกับการ Mint นะครับผมซึ่งสามส่วนนี้เนี่ยมันมีเหรียญให้เราเห็นไหมครับเหรียญนะเหรียญเหรียญไหมฮะเหรียญไหม คือใน wallet เรามีเงินเท่าไหร่นะครับผมเราก็มาเปิดตรงนี้ได้นะครับผม โดยส่วนตัวแล้วถ้าคุณใช้ Binance นะครับผมคุณก็มาสามารถใช้ได้นะแต่ผมไม่ค่อยมาจัดการตรงส่วนนี้สักเท่าไหร่นะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ใช่แนวทางของผมนะครับ รอรอโหลดแป๊บนึงนะครับผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ ก็ไม่นิดหรอกช้าเยอะเลยแหละ เสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ใส่ supply เข้าไปได้นะสมมติว่าเราใส่ supply เข้าไป max ใช่ไหมครับผมเราก็จะมี borrow limit นะครับผมยี่สิบสองดอลนะครับผมก็ใส่เข้าไปนะครับ supply ทั้งหมดนะครับผมต่อปีที่เกิดขึ้นนะครับก็ประมาณนี้ ก็เก็บทิ้งไว้ก็ได้ฮะไม่มีอะไรทำก็ โยนโยนทิ้งแม่งไว้ก็ได้นะแต่ต้องดูเหรียญนะเหรียญไม่พอหรือเปล่านะครับเหรียญไม่พอก็ไอ้นี่นะครับผมใส่ไม่ได้นะก็ศูนย์เดี๋ยวนะ max เท่าไหร่วะศูนย์จุดนี้ครับเปลี่ยนเป็นหกแล้วกัน สิบเก้าดอลนะครับผม ตังในกระเป๋าบางเบามา ใส่เข้าไปนะมีค่าแก๊สนะครับผม คือมันเป็นหลักการปกติทั่วไปนะผมในการกู้ยืมนะคือคุณต้องมีเงินมัดจำนะครับผมเพื่อที่จะได้สามารถกู้ยืมได้นะซึ่งอันนี้เป็นวิธีการในการเข้าถึงที่ค่อนข้างที่จะง่ายที่สุดปลอดภัยที่สุดแล้วก็เป็นอ่า DApp ที่ค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าโคตรจะปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะนะปัจจุบันนี้นะเพราะว่า จะถามว่าที่ผมใช้คำนี้เนี่ยอาจจะไม่อาจจะดูเกินจริงไปนิดนึงนะครับผมแต่ ต้องบอกให้ชัดเจนก่อนว่า total value lock ของมันเนี่ยมีปริมาณประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้าน สองพันสี่ร้อย กว่าล้านนะครับผมซึ่ง Venus อ่ะเป็น top tier นะครับผม ใช่ป่าวะขอดู เดี๋ยวนะ ลืมลืมบางทีก็ลืมนะครับ ขอไล่ดูแป๊บ อ่าใช่เป็น top top หนึ่งร้อยนะครับผมของโลกใบนี้นะที่เป็น บี เอส ซี นะครับผมแต่คุณจะใช้แพนเค้กก็ได้แล้วแต่คุณนะครับผมก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคือในส่วนของการใช้งานอ่ะ มันมีการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะครับผมในส่วนของ เด็กซ์ นะครับผม เด็กซ์ บางตัวไม่มีการปล่อยกู้นะครับผมไม่มี borrow ไม่มีไอ้นี่นะครับผมซึ่งถามว่าดีไหมนะครับผมก็บางตัวก็ถือว่าดีนะบางตัวก็อาจจะไม่ดีนะครับผมในลักษณะของการใช้งานนะครับผมอย่างตัว Pancake Swap เนี่ย Pancake Swap ก็น่าจะถ้าจำไม่ผิดไม่มี borrow ป่าวะ อืมแต่มีตัวอ่า passive income นะครับผมในการใส่นะครับผมตัวฟาร์มนะครับตัว pool นะครับผมซึ่งถามว่าสองตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างกับตัว lending กับ borrow ขนาดไหนนะครับก็บอกกันเลยว่ารูปแบบในการใช้งานมันแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับกรณีการใช้นะถ้าคุณอยากจะฟาร์มแบบสบายๆนะผมไม่ต้องการกู้ยืมไม่ต้องการที่จะเหวี่ยงตัวเองนะผมไปในทิศทางของ DeFi มากจนเกินไปก็มาฟาร์มก็ได้นะครับผมเอาเงินมาเก็บไว้ในฟาร์มก็ได้ เอ พี อาร์ นะครับผมต่อ ต่อรอบนะครับก็ว่ากันไปนะประมาณนี้ความชอบของคุณไม่ไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็น บี เอส ซี ที่พูดถึงนะครับผมในการที่ใส่เข้าไปนะคือคุณมีเหรียญอะไรคุณก็ใส่เข้าไปได้นะครับผมจริงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมันมีหลายเหรียญนะที่ให้เราใส่ได้ Tron ก็ใส่ได้นะครับผมแต่ เอาจริงนะถ้าย้าย Tron แม่งโคตรน่าหงุดหงิดใจเลยนะผมสำหรับผมนะอันนี้ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะผมว่า หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ถือว่าเยอะนะครับผมถ้ามองถึงภาพรวมของเอ่อระดับของเงินเฟ้อเงินเฟ้อของประเทศเรานะครับผมแล้วก็ดอกเบี้ยประเทศเราที่สอง บวกลบไม่ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับผม เมื่อเราได้รับมานะฮะเราก็สามารถเอามาเอามากู้เงินชาวบ้านเขาได้นะครับผมแต่เอาความเป็นจริงของผมนะผมมองตรงๆนะผมว่าคุ้มค่าไหมที่กู้นะ เราก็บอกว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คือบางครั้งเนี่ยในการที่คุณจะไปกู้อะไรก็ตามนะครับผมแล้วเอามาใช้จ่ายนะครับผมหรือเอามาเอามาเป็นระบบนะครับระเบียบที่เกิดขึ้นนะครับผมหรือเอามาทำให้มันดูมี power นะครับผมในการที่จะใช้งานนะครับผมก็มองนะครับว่า คือเนี่ยอย่างเงี้ยเรากู้มาได้นะครับผมเจ็ด เจ็ดดอลนะฮะ borrow limit อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ว่ากันไปนะครับผมแต่เมื่อเรากด borrow นะครับเราจำเป็นต้อง ใช้ตัว บี เอ็น บี นะครับผมในการที่จะเป็นตัวแก๊สนะครับผมทุกครั้งนะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับผมซึ่งถามว่า เรากู้มาเนี่ย เราได้ประโยชน์อะไรนะผมเหมือนกับเรากู้มาเราเอามาขายต่อได้ไหมนะครับผมซึ่งมันเอาไปขายต่อได้นะครับผมซึ่งมันก็มีโอกาสในการที่จะปรับเปลี่ยนถึงกำไรที่เกิดขึ้นนะครับแต่ผมย้ำเลยนะฮะ ผมย้ำที่ชัดเจนเลยนะว่าส่วนนี้เนี่ยจำเป็นต้อง ศึกษากระแสตลาดดีๆนะบางคนทำในการที่จะเอาเงินนะครับผมไปลงนะเพื่อกู้มานะผมเอามาลงทุนนะครับผมต่อยอดนะเพื่อที่จะหมุนเวียนระบบนะครับผมซึ่งอันนั้นทำได้นะครับถ้าคุณมีความสามารถแล้วก็ ฝึกฝนในการทำงานบ่อยๆนะซึ่งอันนี้ผมขอแยกเป็นส่วนต่างๆออกไปนะครับผมเพราะว่าพูดถึงเรื่องนี้จะยาวจนเกินไปและจะกลายเป็นว่าจะไม่จบคลิปนะครับผมอันนี้เป็นขั้นตอนตัวอย่างที่ทำให้ดูนะครับผมซึ่งเป็นจำนวนน้อยนะครับผมที่ทำให้ดูแล้วก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เอ พี วาย ต่อปีของผมก็ใส่ไป หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยาวๆอ่ะอยู่ไปยาวๆช่างหัวแม่งนะครับผมไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วนะฮะ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็กด log out ทุกครั้งเสมอนะครับผมผมย้ำเตือนเสมอนะครับในการเข้าถึงนะครับผมถ้าคุณเข้ามาปุ๊บนะคุณอย่าลืมกด bookmark ไว้นะครับสำคัญนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจำเป็นต้องเข้าใจก็คือว่าการโกงกันนะครับผมในตัวของ ถ้าคุณเข้าสู่ Google นะแล้วคุณทำพิมพ์ Venus ไปนะผมคุณอาจจะซวยได้ไม่รู้ตัวนะครับผมก็ อันนี้คืออันนี้ผมเข้าหน้าเว็บปกติของผมแล้วนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไร คือวิธีการในการเข้าถึงเนี่ยผมย้ำเสมอนะผมย้ำทุกคลิปแหละผมย้ำจนผมรู้สึกว่าย้ำจนปากเปียกปากแฉะนะครับผม คือคุณเข้าทาง DeFi Llama ก็ได้นะครับผมหรือคุณจะเข้าทางตัว Coin Market Cap ก็ได้นะพิมพ์ Venus เข้าไปนะครับผม อ่าฮะแล้วคุณก็เลือกนะครับผมในส่วนของ เนี่ยครับผมลิงก์ของมันโดยตรงนะครับผมมันก็จะเข้าสู่ตัวนี้แหละทุกครั้งนะครับผมคุณพยายามทำ bookmark ไว้นะเพราะว่ามันปลอดภัยที่สุดนะในการเข้าถึงนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่อันตรายต่อตัวคุณเองด้วยนะครับผมอันนี้ผมย้ำเตือนเสมอนะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีศักยภาพมากที่สุดนะครับผมในการระมัดระวังตัวคุณเองนะครับผมยังไงก็ระมัดระวังให้มากนะครับผม ป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะครับ โอเคมาดูต่อนะครับผมตัวต่อไปนะฮะอันนี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้วปิดไป เดี๋ยวผมทิ้งตรงส่วนนี้ไว้ให้นะครับเอามาดูกันเองแล้วกันนะแล้วก็เข้าถึงกันเองนะครับผมไม่ได้ใช้คำแนะนำทางการเงินนะครับผมบอกไว้ก่อนนะอันต่อมานะครับผมเป็นตัว Compound นะ Compound นี้เป็นตัว เอ พี วาย ที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะผมเพราะว่ามันอยู่ใน chain อ่ามันอยู่ในอ่า Compound นะครับผมแล้วก็มีหลายๆตัวนะครับผมที่เป็นเหรียญที่ ผมค่อนข้างที่จะ อ่าใช้ใช้งานไม่บ่อยใช้คำนี้นะเฮ้ยลืมบอกไปอันนึง อันนี้อันตรายนะ Compound Finance อ่ะมันมีตัว เรียกว่าอะไรวะ มันมีตัวหนึ่งนะครับผมที่ถูกตั้งออกมาเป็นเงื่อนไขนะครับของของตัว ไอตัว Search นะครับผม Engine นะครับผมซึ่งอันตรายมากนะครับ อันนี้บอกเลยนะว่าอันตรายมากนะครับผมอาจจะซวยได้ไม่รู้ตัวนะฮะแบบว่าหมดเนื้อหมดตัวได้นะครับผมระมัดระวังกันด้วยนะครับ อันนี้เข้าบัญชีปกตินะครับผมก็เข้าไปนะ Network Compound นะครับผมต้องเปลี่ยนเป็น Mainnet นะครับผมหรือก็คืออ่า ตัว Mainnet ของตัวเรานะครับผมก็คือ Ethereum นะครับผม Ethereum ก็มีหลายตัวนะครับ มีหลายเหรียญที่น่าสนใจนะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วผมแทบจะไม่มีเหรียญไหนเลยนะครับผมที่เก็บไว้นะ มี Ether นะครับผมที่มีไว้อยู่นะครับ เราต้องเปิดนะครับ Collateral เอ่อ Collateral Collateral นะครับผมซึ่งค่าแก๊สมันก็ ค่อนข้างแพงอยู่นะสำหรับการเข้าถึงนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Ethereum นะครับ เอ พี วาย ต่อปีก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับราคาแม่งต่ำเตี้ยเรี่ยดินแบบ เละเทะนะครับผมเน่าเฟะมากๆนะครับผมในการ supply นะคือคุณฝากไว้นะครับผม ดอกเบี้ยแม่งน้อยกว่า <laughs> ดอกเบี้ยแม่งน้อยกว่าธนาคารนะครับผมก็อันอันนี้ก็ไม่ใช่คำแนะนำที่ดีสำหรับการเข้าถึงนะครับผมบางครั้งเนี่ย เอ พี วาย กับ Ethereum เนี่ยถ้ามันเป็นการเข้าถึงที่ไม่ค่อยโสภาพอก็ตัดทิ้งๆไปบ้างนะครับผมเอามาอีกตัวหนึ่งนะครับผม Lido อืม Lido ถือว่าเป็น staking ที่น่าจะถือว่าดีในระดับ ถ้าเบิร์ดสองขึ้นมานะครับผมของตัว อืม Ethereum นะครับผม Lido นี่ถือเป็นตัวหนึ่งที่แข็งแกร่ง โคกๆเลยนะครับผมเพราะว่า Ethereum ในการฝากก็ เอ พี อาร์ ต่อปีก็ เอ พี อาร์ ต่อรอบก็ สามเปอร์เซ็นต์ Terra ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Solana ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ Polygon เอ้ย Polygon นี่ถือว่าใช้ได้นะผมว่านะ ไปฝาก Polygon ไว้หน่อยก็ดี เราฝาก Polygon ไปนะครับผมเราจะได้เป็นส่วนของ เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยน chain แป๊บนึง สำหรับใครที่ มี chain Ethereum เยอะอยู่แล้วนะครับผม แม่งเอ้ย มันเข้าได้แค่ mainnet ป่าวะ เออ จริงๆด้วยเว้ย เดี๋ยวเข้าไปเปิด mainnet แล้วกัน คือ Ethereum อย่างเงี้ยมันก็จะฝากตัวส่วนของไอ้นี่ได้นะครับผม แล้วก็คิดจริงๆ แล้วไม่มีอะไรจะทำก็ฝากไว้ได้นะ Lido นะครับผม แล้วก็มีส่วนของ Stake Unstake มีเคลมนะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วแต่คุณนะฮะ อันนี้เป็นความความชื่นชอบส่วนบุคคลนะครับผมในการ stake นะ แล้วก็ Lido ในการทำงานนะครับผม ถึงแม้จะไม่มีการ กู้ยืมนะครับผมหรืออะไรก็ตามนะ แต่ Lido ถือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเรียก เรียกว่าโคตรจะแข็งแกร่งนะครับผมที่สุดเท่าที่จะพูดถึงได้นะครับผม บอ Lido ก็อยู่ในระดับ top top อยู่นะครับผมเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอเปิดอันนี้ให้ดู Lido อยู่ใน top สิบนะครับผมไม่แข็งแกร่งจริงอยู่ไม่ได้นะฮะบอกไว้ก่อนนะครับโอเคในส่วน Lido อันนี้เป็นตัว stake นะครับผมกับตัว เคลมนะครับผมที่แตกต่างกันไป ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับกู้ยืมนะนี่มาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับผม เอ่อมาต่อกันนะครับผมกับตัวอ่า Aave นะครับผม Aave ตัวนี้ บางทีบางทีก็พูดเร็วไปนะแล้วก็รู้สึกว่าลิ้นพันกันมั่วซั่วหมดแล้วนะครับผมแน่นอนที่สุดนะครับในการเข้าถึง Aave นะ Aave ก็อยู่ใน top อ่า ครั้งก่อนพูดไปเป็นออมแลกนะครับผมอันนี้ต้องขออภัยด้วยบางทีคนเราแม่งพูดเร็วไปจนมั่วซั่วหมดนะฮะ Aave ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะผมที่ค่อนข้างที่จะ สำหรับใครที่ใช้นะครับผมในส่วนของ Ethereum นะครับผมหรือใช้ตัวของเดี๋ยวเขาเข้าแป๊บนะฮะมันมีอะไรบ้างวะปัจจุบันนี้ อันนี้โอ้ บี ยู เอส ดี หกเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็แข่งกันอยู่พอสมควรนะครับผมมีเหรียญไลนะผมมี Ethereum ของผม Ethereum แม่งบางเบามากขอบอกอ่ามันเลือกได้หลายตัวนะอย่าง Polygon ก็เลือกได้นะครับผมตลาด Polygon ก็เลือกได้ Matic ผมก็ค่อนข้างเยอะอยู่เอามาใส่ๆไปบ้างนะฮะ ค่าแก๊สก็จะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวนะ switch network ก่อน ผมค่อนข้างที่จะสบายๆในการใช้งานนะครับผมอันนี้สมมติว่าเราใส่ supply เข้าไปปุ๊บนะ อ่าตังค์ไม่พอแป๊บนึง เดี๋ยว ไอ้ตังค์ไม่พอโอเคใส่เข้าไป supply นะครับ เอ พี วาย ต่อปี ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับผมถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวนะ โอเคได้นะครับผมก็ใส่เข้าไปได้นะจริงแล้ว Matic ผมเอามาใช้อย่างอื่นมากกว่านะผมก็เลยไม่รู้สึกว่าจะเอามาใช้ในส่วนนี้สักเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ทำให้ดูเฉยนะ ขออนุญาตไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับผม เอ่อมี Arbitrum Avalanche ก็มีนะครับผม Avalanche ในกระเป๋าผมมีเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้กระเป๋าผมมีเท่าไหร่วะ แต่มัน bridge ได้นะครับผมในส่วนของ Avalanche นะครับผม เอ่อมี Arbitrum มี Avalanche Fantom ก็มีนะครับผม Fantom Optimism อ่า Harmony ก็มีมีครบทุกอย่างนะครับในส่วนของเวอร์ชันที่มีนะครับผม เอ่อ supply แต่ supply น้อยนะถ้าคุณจะกู้จริงๆเนี่ยในส่วนของหลายๆส่วนนี้เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่คุณจะต้องจำเป็นต้องอืม isolate อ่าจำเป็นต้องดูจริงๆนะครับว่าคุ้มค่าไหมนะครับสำหรับการจะเข้าถึงนะครับผมบางทีมันก็ไม่คุ้มค่าเพียงพอนะการกู้ยืมการที่ปล่อยกู้เนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับผมว่า คุณเข้าไปเนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่ามีโอกาสในการเข้าถึงมันขนาดไหนนะครับผมไม่ใช่แบบว่าเอ้ยมันปล่อย สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะไปรีบไปคว้านะครับผมบางทีแม่งไม่คุ้มนะฮะบอกไว้ก่อนนะอันต่อมาก็เป็น Curve นะครับผม Curve นี่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่า พูดตรงๆนะฮะ Curve เป็น DEX หนึ่งที่ ระดับ top ของโลกจริงนะแต่ผม ผมแทบไม่ได้แตะ Curve เลยนะ เพราะว่า ถ้าคุณ <laughs> <laughs> ถ้าคุณเข้ามาดูใน Curve แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมผมไม่ค่อยได้แตะ Curve นะครับผมเพราะ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ของมันค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าไงดีวะ เอ่อ มัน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  มันไม่น่าใช้ คือ Curve มันเป็นคนมันเป็นลักษณะที่แบบว่ามันดูไม่น่าใช้ มันมี advanced นะครับผมที่สามารถปรับแต่ง option ได้นะครับผมในการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเหรียญนะครับผมหรือเราจะทำเป็น pool Curve pool ก็ได้นะครับผมซึ่งก็โอเคอะผมว่านะระดับ Curve pool ก็ดีนะครับผมแล้วก็วิธีการใช้งานของดาววิธีการใช้งานของลักษณะของการใช้งานต่างๆนะครับผมในเปอร์เซ็นต์นะครับผมในการรับนะผมว่าก็เป็นระดับที่ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจในการที่จะลองลองใช้นะครับผมถ้าคุณไม่ติดในการที่จะ เรียกว่าไงดีนะ ไม่ติดกับรูปลักษณ์ของมันนะ <laughs> คือผมไม่ได้รู้สึกแย่นะกับรูปลักษณ์ของมันนะแต่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณใช้งานแล้วคุณรู้สึกว่ารูปลักษณ์มันดูแบบขัดหูขัดตานะคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะใช้มันดีต่อไปไหมนะแต่จริงๆแล้วเป็นระดับโลก คุณฟังผมไม่ผิดนะครับ เนี่ยเป็นระดับโลกอย่างแท้จริงนะ ก็อยู่ที่คุณชอบมันยังไงนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ผมก็ทำให้ดูแล้วนะคือในส่วนของ บี เอส ซี นะครับผมในการเข้าถึงเนี่ยถ้าคุณจะเข้าถึงในการใช้กู้ยืมนะครับผมใช้ Venus ถือว่าดีในระดับต้นๆของโลกนะครับผม ถ้าคุณจะใช้ Aave นะครับผมคุณก็ลองมาใช้ได้ถ้าคุณใช้ Avalanche Phantom นะครับผม Arbitrum Harmony หรือว่าตัว Fantom นะครับผมก็ลองมาใช้ตัวส่วนนี้ได้นะครับผม ถ้าคุณจะใช้ตรงส่วน Fantom นะครับผมกับ Ethereum นะครับผมคุณก็มาใช้ตัว Yearn Finance ได้นะครับผม เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ว่า Yearn Finance มันมี borrow ป่าววะ หรือว่าฝากไว้เฉยๆวะ อันนี้น่าจะฝากไว้เฉยๆป่าววะ เพราะว่ามันมีบูธนะครับผมอันนี้ผมไม่ชัวร์เดี๋ยวผมขอมา recheck ก่อน ไม่ชัวร์ คือมีมีตัว ตัวตัวเยนอยู่นะ เยนเยน อยู่นะครับผมแต่โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมันสักเท่าไหร่นะครับ อืมฮึ อันนี้เป็น holder ในการฝากไว้เหรอ อ๋อ เฮ้ยฝาก Sand ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวดิมึงจะมา simulating ทำไมอย่างนี้ล่ะกูฝาก Sand ไว้แล้วมึงก็ต้องบอกสิว่าได้เท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ <laughs> หรือต้องแอปพูฟก่อนวะ แอปดูดูขอดูแอปค่าพูฟนึงนะครับผมค่าแก๊ปเท่าไหร่ หก ดอลลาร์โอ้ก็ไม่แพงเนาะก็ใช้ได้อยู่นะครับผม โอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด ถือว่าเยอะอยู่นะ สำหรับใครที่มาฝากก็ลองมาฝากกันได้นะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจนะเพราะว่าระดับของอ่าการเติบโตของมันก็ถือว่าดีนะฮะ ประมาณนึงนะครับผม อย่าลืมกด Disconnect ออกด้วยนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองเข้ามาในวงวงจรนะครับผมของการที่ทำเกี่ยวกับกู้ยืมนะครับผมแล้วก็ทำเกี่ยวกับ เอออันนึงลืมไปอันโคนะครับผมอันโคก็เป็นอันนึงที่ ผมเคยคิดจะทำให้ดูนะครับผมแต่ แม่งเป็น Terra ยุ่งยากนะ <laughs> เหี้ยตา ช่องนี้แม่งเป็นโรคขี้เกียจทำจริงๆเลยซึ่ง Connect วิธีการ Connect ไม่ยากนะเพราะมี Borrow อยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็มี Earn นะครับถามว่าคุ้มค่าไหมนะครับผมก็ต่อปีเนี่ย สิบ ตอนนี้เท่าไหร่วะ ฝาก Terra น่าจะประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งตอนนี้มันมีการปรับเปลี่ยนนะถามว่าคุ้มค่าไหมอาจจะต้องมองดูต่อไปนะว่าคุ้มค่าขนาดไหนนะครับผมในส่วนของ Terra เดี๋ยวจะพูดในคลิปต่อไปนะเพราะว่า Terra ต้องใช้วิธีการในการ Connect เหรียญนะครับผมแล้วก็ใช้ Terra ในการเข้ามาไอ้นี่นะครับผมพอสมควรนะ มันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากเล็กน้อยนะครับผมแต่ถ้าคุณจะใช้งานก็สมัคร Terra ไว้ก่อนนะครับผมในการใช้นะ อ่าฮะประมาณนี้นะครับผม Deposit ไว้นะครับ ปึ๊บนี่ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม process ไว้ได้นะ อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะครับผมซึ่ง อาอาจจะดู งงงงงวยนิดหน่อยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ได้ต่อปีเนี่ย ถ้าฝากเยอะนะครับผมก็จะได้เยอะขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วฝากเยอะไม่ได้ครับตังค์ไม่พอ เออ ต้องบอกก่อนนะครับผมอันนี้ส่วนนี้ของผมเป็นการทำ testnet ให้ดูนะเพราะว่า เนี่ยต่อปีก็ได้ประมาณหกดอลลาร์คือถ้ายิ่งเยอะนะครับผม เอ พี วาย ต่อปีก็จะยิ่งเยอะตามนะครับผมแน่นอนที่สุดมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในส่วนของ Terra นะครับปรับเปลี่ยนได้นะครับในส่วนนี้ผมใช้ตัว testnet อยู่นะฮะ ปรับเปลี่ยนเป็นตัว mainnet นะครับผมในการใช้ซึ่งขออนุญาตไม่ได้ไม่ให้ดูในตัว mainnet นะในส่วนของ Borrow นะครับผมถ้าคุณสามารถใช้ คุณไปฝากไว้ได้นะครับผมในใน Pro Province นะครับผม ก็จะมี เดี๋ยวนะเราไม่มีเหรียญตรงนี้ดีกว่า B Asset ก่อนมันสามารถเคลมได้นะครับผมที่เราฝากไปนะรอรอตัวเคลมได้เหมือนกันนะครับผมในส่วนของ dashboard ก็จะมีส่วนของอาการเข้าถึงนะครับหลายๆเหรียญนะครับผม เนี่ยเข้าถึงหลายๆเหรียญนะครับ คือจำเป็นต้องใช้งานนะครับผมในส่วนของการอ่าเนี่ยสมมติเราเคลมนะเราฝากผมเราเคลมได้นะครับผม ซึ่ง Claim all reward ได้ปกตินะครับผม ไม่ได้มีปัญหาอะไรประมาณนั้นอยู่แล้วประมาณนี้นะฮะอ๋อแล้วก็ส่วนของ Borrow นะครับผม ยู เอส ที Borrow ก็สามารถมาเคลมตรงนี้ได้ ในส่วนของตรงส่วนนี้ก็เป็น Deposit กับ Withdraw นะครับผม Go Borrow นี้ต้องอ่ามาดูอีกทีนะครับเพราะว่ารู้สึกเหมือนตอนนี้จะ มันเปิดยังวะ ผมเข้าใจว่ามันเปิดแล้วนะ อืม เพราะว่ามันเป็นการทำ bLuna นะครับผมในการใช้งานนะ ซึ่ง Asset ตรงส่วนนี้เนี่ยก็เป็น Convert จาก Wormhole นะครับผมมานะครับผม ส่วนนี้ขอยังไม่พูดถึงนะครับผม เพราะว่าปัจจัยบางส่วนอาจจะทำให้สับสนเล็กน้อยนะ อันนี้เอามาฝากให้ดูเฉยๆนะครับผม ก็จะมีการเทรดนะครับผม ANCO ออกมานะครับผม แล้วก็รูปแบบในการใช้งานนะ ก็ ถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับผมไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ สมมติอันนี้นะ process ปุ๊บนะครับผม แล้วก็ใช้งานเข้าไปปกตินะฮะ เราก็จะได้ซื้อในส่วนของ Governance มาครับ Governance มานะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ความเร็วของมันก็ถือว่ายังเร็วอยู่นะครับ Terra ถือเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เร็วพอสมควรนะครับผม แล้วก็ พอเราได้ปุ๊บเราก็กด stake ได้นะครับผมเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นอันหนึ่งที่วิธีการใช้งานนะครับ ใช้งานให้ครบทุกองค์ประกอบนะครับผมเท่าที่จะใช้งานได้นะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการใช้งานถ้าไม่ใช่ครบทุกองค์ประกอบเนี่ยเรา เอ่อ fail เหรอวะ จำเป็นนะครับผมในการเข้าถึง transaction fail อืมไปดูใน support แป๊บนึงนะฮะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม ส่วน borrow นี้ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวต้องเอามาให้ดูอีกครั้งนะครับ ในช่วงในช่วงต่อๆไปนะฮะ มีอะไรให้แบบตื่นเต้นบ้างนะครับ ในช่องนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวบอกหมดก็จะรู้สึกว่าเฮ้ ไม่น่าเร้าใจเลยเว้ยช่องเรา แล้วแต่ความชอบของคนนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับ ผมน่าจะครอบคลุมในส่วนของการเข้าถึงนะครับผมของการที่อ่าอ่า เด็กซ์ หรือ DApp นะครับผมหรือ DeFi ในการเข้าถึงในการกู้ยืมนะครับ ก็ถือว่าเป็นระดับหนึ่งในการที่อาจจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะทำให้ทุกคนนั้นมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมบางอันที่ผมไม่ได้บอก borrow ไปก็อาจจะเป็นการที่ใช้ยากเกินไปหรือเปอร์เซ็นต์เยอะเกินไปนะผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผม คิดว่าน่าจะได้ครบทุกองค์ประกอบนะครับผมในการเข้าถึงนะครับผมแล้วก็คิดว่าเป็นความรู้ที่คิดว่าน่าจะดีสำหรับทุกท่านนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็น first basic ที่ดีอันหนึ่งนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมถ้าถูกใจนะครับผมหรืออยากจะรู้อะไรลึกขึ้นนะครับผมสอบถามมาได้เรื่อยๆนะครับผมผมจะมาเล่าให้สู่กันฟังนะผมบางทีผมรู้สึกว่าบางอย่างก็เป็นความรู้ที่อยากบอกเล่านะครับแต่คิดว่าบางครั้งบางครั้งคนอาจจะไม่พร้อมนะครับผมถ้าคุณพร้อมคุณสามารถถามผมได้ตลอดนะครับผมเพราะว่าผมไม่เก็บเงินอยู่ในส่วนนี้อยู่แล้วนะอาจไม่แน่นะในอนาคตนะครับผมถ้า ดึง insight เข้ามาได้มากขึ้นนะครับผมก็อาจจะมีการที่จะพูดถึง insight มากขึ้นนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามกันนะครับ